โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
คุณพิสมัยได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้ออกมาเผชิญกับโลกภายนอก และเริ่มเห็นค่าของเงิน ตั้งแต่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น เมื่อพ่อซึ่งเป็นผู้นำของครอบครัวต้องจากโลกนี้ไป เหลือแต่เพียงแม่คนเดียวที่จะต้องรับภาระทั้งหมดภายในครอบครัว นับว่าเป็นภาระที่หนักอึ้งทีเดียวสำหรับผู้หญิงที่เป็นแค่แม่บ้าน แต่ที่พออยู่รอดได้เพราะเงินค่าเช่าบ้านซึ่งมีไม่มากนัก แต่ละเดือนก็จะพอส่งเสียให้คุณพิสมัยและพี่ๆได้เล่าเรียน ถึงแม้บางครั้งแม่จะต้องกู้เงินจากคนอื่น เพื่อมาส่งเสียเป็นค่าเทอม แต่แม่ก็ไม่เคยบ่น และแม่ยังพูดเสมอว่า ถึงจะลำบากอย่างไร ก็ขอให้ลูกๆทุกคนได้เรียนจนจบ จนพอใจ แล้วต่อไปภายภาคหน้าจะได้ไม่ต้องลำบาก เพราะรู้ว่าวิชาความรู้ที่ติดตัวอยู่บ้างเนี้ย จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เมื่อพ่อยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตภายในครอบครัวก็ยังอบอุ่น ไม่ทุกข์ร้อนอะไร เพราะท่านเป็นครู มีเงินเดือนทุกเดือน ทำให้ครอบครัวอยู่รอดมาได้ และท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีของลูก คุณพิสมัยจะเห็นเสมอว่าพ่อช่วยเหลือคนที่ทุกข์ร้อนที่มาขอความช่วยเหลือจากท่าน และท่านจริงใจกับทุกคน โดยเต็มใจที่จะช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน ครอบครัวของคุณพิสมัยจึงมีแต่คนมาเยี่ยมเยียนไม่ขาดสาย แต่เมื่อพ่อของคุณพิสมัยเสียชีวิตลง คุณพิสมัยจึงได้รู้ซึ้งถึงใจของคนบางคนที่คบเพื่อหาผลประโยชน์จากตัวพ่อ คนบางคนที่เคยมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ ก็หายเงียบไม่โผล่หน้ามา บางคนก็ยังดีเหมือนเดิม แต่บางคนเห็นคนทุกข์ร้อนอยู่ก็มาซ้ำเติม ให้ครอบครัวของคุณพิสมัยทุกข์ร้อนหนักเข้าไปอีก ศพของพ่อคุณพิสมัยยังไม่ทันได้เผา ก็มีเสี่ยบางคนที่พ่อคบหาอยู่มาบอกกับแม่ของคุณพิสมัยว่า พ่อเป็นหนี้เขาอยู่ แม่ของคุณพิสมัยต้องยินยอมจ่ายให้ เพราะว่าถ้าหากว่าพ่อเป็นหนี้เขาอยู่จริง เราก็จะต้องรับภาระ ดังนั้น แต่ละเดือนแม่จะต้องเจียดเงินค่าเป็นหนี้ทุกเดือน เมื่อเป็นเช่นนี้ แม่ก็จะต้องหารายได้พิเศษเพื่อที่จะส่งเสียให้ลูกๆได้เล่าเรียน แม่ต้องเย็บผ้าโหลถึงตีหนึ่งตีสองจึงจะได้หยุด วันหยุดคุณพิสมัยก็จะช่วยแม่พับถุงขาย คุณพิสมัยเห็นแม่แล้วก็นึกสงสาร เห็นใจเป็นอย่างมาก แม่ไม่เคยลำบากถึงขนาดนี้ ไม่เหมือนตอนที่พ่ออยู่ บางครั้งแม่ก็เย็บผ้าจนเป็นลมไป คุณพิสมัยได้แต่ภาวนาขออย่าให้แม่จากคุณพิสมัยไปอีกคนหนึ่งเลย เพราะว่าท่านเป็นเพียงคนเดียวที่เป็นที่พึ่งทางใจ คุณพิสมัยต้องทุกข์ใจเหลือเกินที่ไม่อาจช่วยเหลือแม่ได้มากกว่านี้ เพราะว่าคุณพิสมัยยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วคุณพิสมัยก็เห็นว่า ค่าของเงินนั้นมันสำคัญขนาดนี้ ที่จะทำให้ชีวิตอยู่รอดได้ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เศษกระดาษ แต่ทุกคนก็ต้องการมัน คุณพิสมัยเคยคิดว่าจะค้าขายแต่ก็ไม่มีทุน คุณพิสมัยทุกข์ใจมาก คอยคิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีเงินกับเขาบ้าง บางครั้งนึกน้อยใจที่ว่าเกิดมาจน ถึงจะไม่ได้มีกินอิ่มทุกมื้อ ไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนอย่างคนอื่น ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เคยทำให้คุณพิสมัยน้อยใจและเสียใจ ที่มีชีวิตไม่ได้สุขสบายกายเหมือนคนอื่นเขา ทำให้ใบหน้าอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา แต่ปัจจุบันนี้คุณพิสมัยเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เมื่อคุณพิสมัยได้อ่านหนังสือธรรมะ แล้วเห็นว่า ถึงจะมีความสุขกาย แต่หากไม่มีความสุขใจก็เหมือนกับตายทั้งเป็น จิตใจของมนุษย์นี้สำคัญนัก สามารถมีอิทธิพลเหนือร่างกาย หากจิตใจเป็นทุกข์ จะเริ่มต้นทำอะไรก็ท้อถอย ไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้ หากทุกคนดับไฟในใจลงเสียบ้าง ชีวิตก็จะพบแต่ความสุข โดยไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย เพราะสิ่งเหล่านี้หากใช้ไม่เป็น ก็จะคอยเผาใจของคนเราให้ร้อนรนได้ เหมือนกับชีวิตของคุณพิสมัย พอที่จะเป็นตัวอย่างให้หลายคนได้เห็นว่า เงินทองสำคัญมากมายกว่าชีวิตคน ได้รู้ว่าเงินไม่สามารถทำให้เกิดความสุขที่แท้จริงได้ หากใช้ไม่เป็น และไม่มีความพอดี เมื่อก่อนคุณพิสมัยเคยกระวนกระวาย ทุกข์ใจที่ไม่มีเงิน แต่เมื่อคุณพิสมัยได้หยิบหนังสือธรรมะมาอ่าน ทำให้คุณพิสมัยเห็นเงินมีค่าน้อยมาก เป็นเพียงส่วนประกอบในการดำเนินชีวิตเท่านั้น คนทำงานหาเงินก็เพื่อให้มีกินมีใช้ แต่ก็ควรพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่ อย่าโลภกับมันมากนัก ตายไปก็เอาไปไม่ได้ หากไม่พอกินก็ต้องดิ้นรนช่วยเหลือตนเอง อย่าไปคิดคดโกงใคร หรือจะทำอะไรเป็นความทุกข์ให้กับตนเองเข้าไปอีก อ่านหนังสือธรรมะเสียบ้างจะทำให้เห็นโลกความเป็นจริงได้มากขึ้น กว้างไกล ถึงแม้จะไม่ได้ไปวัดไปวา ก็เหมือนกับมีพระมาเทศน์ในใจ เพราะสุขใดเหมือนความสงบไม่มี
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ